เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับผม ก็ได้มีน้องๆหลายคนนะครับขอมาอีกแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยนานมากแล้วนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ได้แล้วขอมาเป็นเป็นสิบ สิบคอมเมนต์เลยนะครับว่าพี่ ช่วยอธิบายหน่อยนะไอ้พวกเรื่องค่าสถานะต่างๆอะไรของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยที่แต่ละตัวแต่ละ skill เนี่ยมันจะมีค่าสถานะต่างๆนะครับอย่างเช่นอิจิโกะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสถานะเลือดไหลนะครับไอ้พวกสถานะต่างๆเนี่ยแช่แข็ง stun เลือดไหลสถานะ frost อ่ามีสถานะอะไรอีกล่ะ DOT อัมพาตอะไรพวกนี้เนี่ยติดพิษนะครับมันคืออะไรเยาะเย้ยนะครับมันคืออะไรและมันมีผลอะไรยังไงบ้างช่วยอธิบายทำความเข้าใจหน่อยนะครับบางคนไม่เข้าใจนะอย่างพวกสถานะใบ้โกลาหล stun อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นสถานะคล้ายๆกันนะครับ มันผมจะมาบอกแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไงไอ้พวกสถานะที่ใกล้เคียงกันนะก็ยกตัวอย่างมาประมาณนี้นะครับเฉพาะสถานะอย่างเดียวนะที่มันเป็นพวก ซี ซี หรืออะไรพวกนี้นะครับที่หลายๆคนสงสัยมากที่สุดนะครับก็เดี๋ยวถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับว่าพี่พี่ลืมสถานะนี้สถานะนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำ อี พี สองให้นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยที่ผมเลือกมาวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดสิบสถานะด้วยกันนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็หนึ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูสุ่มอิจิโกะขาวกันอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะฮะ <laughs> ใครพร้อมที่เห็นความเกลือนะครับใครพร้อมที่อยากจะร่วมสนุกไปกับเราเหล่าชาวเกลือนะครับผมกดกระดิ่งและกดติดตามกันเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราได้ร่วมสนุกกันแน่นอนนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สถานะแรกกันเลยดีกว่าสถานะแรกนะครับก็จะเป็นสถานะใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งจะเห็นนะครับจากตัวลูเคีย เอส เอส อาร์ นะครับก็คือสถานะ frost นั่นเองสถานะ frost เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้นะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับในแต่ละ skill นะแต่บางอันเนี่ยเขาจะเขียนไว้ไม่ชัดเจนนะครับผมเลยจะมาทำการอธิบายเพิ่มให้นะว่าแต่ละสถานะเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้าง เนี่ยครับอย่างสถานะ frost นะครับเมื่อหลุดจากแช่แข็งนะครับอันนี้เนี่ยสถานะ frost อันนี้นะครับมันจะค่อนข้างต่อเนื่องกับพวกตัวที่มีสถานะแช่แข็งเป็นหลักนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยครับเมื่อหลุดจากการแช่แข็งนะครับมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ตัวของ skill นั้นๆนะครับจะทำ damage เท่าไหร่อย่างตัวลูเคีย เอส เอส อาร์ เนี่ยเมื่อถ้าเกิดเราใช้ skill แช่แข็งแล้วใช่ไหมครับไอตัวที่ติดแช่แข็งเนี่ยพอมันหลุดจากสถานะแช่แข็งปุ๊บมันจะติดสถานะ frost ต่อและสถานะ frost เนี่ยมันก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้ส่วนสถานะที่สองนะครับก็สถานะแช่แข็งเลยครับที่ติดต่อกันนะสถานะแช่แข็งเนี่ยผมจะบอกเลยจริงๆมันดีกว่าพวกสถานะใบ้นะครับหรือพวกโกลาหลอะไรพวกนั้นนะครับเพราะว่าสถานะแช่แข็งเนี่ยมันจะไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้เลยนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่าสถานะแช่แข็งเนี่ยมันดีมากๆนะและที่สำคัญนะครับ มันจะไม่สามารถใช้ ulti ได้ไม่สามารถตีได้นะครับเท่ากับว่ารอบนั้นเนี่ยเสียไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับคนที่โดนแช่แข็งนะผมพูดประมาณนี้ส่วนสถานะใบ้มันต่างกันยังไงเนี่ยนะครับสถานะต่อไปนะสถานะใบ้เนี่ยมันจะต่างจากแช่แข็งนะครับตรงที่ว่าเวลาถ้าเราติดใบ้นะมันยังจะสามารถตีธรรมดาได้อยู่หรือตีพวก combo อะไรต่างๆนะครับไอ้ที่เป็นการโจมตีธรรมดานั่นแหละที่ไม่ใช่ ulti นะครับมันยังสามารถใช้การโจมตีได้อยู่นะเห็นไหมมันจะเขียนว่าช่วงเวลาการใช้ ulti นะครับหรือว่าค่าความโกรธเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับก็คือในช่วงจังหวะ turn ที่เป็น turn ulti นะสมมุติค่าความโกรธเราเต็มนะครับเราจะใช้ ulti ได้ใช่ไหมแต่สถานะใบ้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ ulti ได้นะครับแต่สามารถโจมตีได้ปกตินะครับโจมตีธรรมดานะครับนี่ มันจะต่างจากแช่แข็งตรงที่ว่าแช่แข็งเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยใน turn นั้นนะครับเท่ากับว่าเสียฟรีไปเลยหนึ่ง turn ส่วนโกลาหลเนี่ยมันจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หลังช่วง attack ทั่วไปเนี่ยฝ่ายเรานะครับจะสุ่มการโจมตีเป้าหมายนะครับบนสนามที่นอกจากตัวเองหนึ่งคนก็คือบนสนามนะครับทั้งสองทีมเนี่ยสามารถสุ่มโจมตีตัวใดก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยข้อดีมันก็คือถ้าเกิดว่าสมมติมันสุ่มมาแล้วเนี่ยมันโจมตีพวกเดียวกันหรือฝั่งศัตรูเนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสุ่มมาแล้วมันโจมตีฝั่งเราเองเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่บอกเลยนะครับงึดเลยครับโอ้โหเครียดเลยนะฮะ <laughs> มันก็จะคล้ายๆกับสถานะใบ้นะครับสำหรับสถานะโกลาหลนะโกลาหลเนี่ยก็เหมือนใบ้เลยครับมันจะมีโจมตีธรรมดาได้อย่างเดียวแต่ว่ามันจะเป็นการสุ่มให้นะครับสุ่มการโจมตีซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้แต่ถ้าใบ้เนี่ยเราจะสามารถเลือกโจมตีธรรมดาได้เองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับสามสถานะนะแช่แข็งใบ้แล้วก็โกลาหลนะครับซึ่งแช่แข็งจะดีสุดนะครับสำหรับที่ผมบอกอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกันอีกหนึ่งอันนะโอ้โหเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยดีกว่า <laughs> นั่นก็คือสถานะ stun นะฮะนี่ครับของตัวปู่นะครับสถานะ stun เนี่ยก็จะมีนะครับทำโอกาสติด stun นะครับแล้วถ้า stun เนี่ยจะทำอะไรได้ไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกันนะครับเหมือนแช่แข็งทุกประการมันจะมีเหมือนรูปดาววนๆๆๆอยู่บนหัวนะครับที่เป็นเหมือนแบบว่าหยุดนิ่งหรือมึนงงอะไรพวกนั้นต่างๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนแช่แข็งทุกประการเลยคือถ้าโดน stun นี่คือจบเลยครับทุกอย่างไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรใดๆได้ทิ้งไปเลยครับ turn นั้นแล้วก็อีกอันนึงโอ้โหยังไม่จบครับสถานะจริงๆนี่เอามาแค่แช่แข็งใบ้แล้วก็โกลาหลแค่นี้ก็ได้นะครับจริงๆไม่ต้องมีพวก stun พวกอัมพาตก็ได้นะฮะเพราะว่า skill มันเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดอยู่แล้ว <laughs> อันเนี้ยครับดูมายุรินะครับมีโอกาสติดอัมพาตเมื่อหลังปลุกตื่นอาวุธนะครับเนี่ยแล้วอัมพาตคืออะไรนะครับอัมพาตเนี่ยก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกเหมือนกันนะครับมันจะเป็นเหมือนรูปไฟฟ้าช็อตนะครับตามตัวตามอะไรที่มันจะงึกงึกงักงักงึกงึกงักงักอยู่อย่างนั้นนะครับจะไม่สามารถโจมตีหรือทำอะไรได้เหมือนกันเลยนะครับเรียกได้ว่า แช่แข็ง stun และอัมพาตเนี่ยสามสถานะนี้นะจะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่สถานะเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันนะครับก็คือเลือดไหลกับเผาไหม้อ่ะมาดูที่เลือดไหลก่อนเลยเลือดไหลของอิจิโกะเนี่ยครับที่มันจะเป็นรูปหยดเลือดนะครับไหลตามตัวไหลตามตัวนะเมื่อสิ้นสุดในแต่ละรอบเนี่ยมันจะได้รับ damage นะครับที่เกี่ยวข้องกับ attack ของผู้โจมตีก็คือเมื่อสิ้นสุดในแต่ละรอบแต่ละ turn นะครับมันก็จะทำ damage เพิ่มเติมนะครับเป็นพวก damage DOT พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าพวก damage ต่อเนื่องนะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเผาไหม้ครับก็กลับมาที่ตัวปู่เหมือนเดิมนะ เผาไหม้เนี่ยเมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบนะครับได้รับ damage ที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี นะครับเห็นข้อแตกต่างไหมครับเผาไหม้กับเลือดไหลนะครับเลือดไหลเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับ Attack ผู้โจมตี ส่วนเผาไหม้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ เอช พี สูงสุดนะครับนี่ต้องแยกแยะให้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันพอสมควรนะครับจริงๆไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงคือติดพิษนะครับมีสามสถานะนะครับที่เป็นพวก DOT หรืออะไรพวกนี้นะครับที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันก็อย่างเช่นพวกมายูริพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่ที่มีสถานะติดพิษนะครับติดพิษเนี่ยเมื่อสิ้นสุดรอบนะครับมันจะได้รับ damage นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี ที่สูญเสียไปอ่าเห็นไหมเลือดไหลเกี่ยวข้องกับ Attack ของคนโจมตีเผาไหม้เกี่ยวข้องกับ เอช พี สูงสุดนะครับและติดพิษเกี่ยวข้องกับ เอช พี ที่สูญเสียไปยิ่งสูญเสียไปเยอะยิ่งลดเยอะนะครับนี่สำหรับติดพิษนะก็เน้นส่วนมากพวกสถานะ DOT อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเน้นกับพวกตัวอึดๆนะครับหรือไม่ก็พวกตัวบางๆที่เหลือเลือดอยู่เสี้ยวหนึ่งนะครับเราไม่ยอมตายเนี่ยพอหมด turn เนี่ยมันจะโดนเด้งเลือดหายไปทันทีนะครับมันจะทำให้ตายได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถเผาผลาญเผาเลือดของพวกตัวแท้งเนี่ยได้ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับสถานะพวกนี้นะอ่ะส่วนอันสุดท้ายนะครับก็เป็นสถานะใหม่เหมือนกันนะครับที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยน่าจะได้เห็นเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนเล่นนะฮะนั่นก็คือสถานะเยาะเย้ยนะครับหรือเรียกได้ว่ายั่วยุละกันถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็เหมือนเป็นการ skill ดูดนะครับดูดกระสอบทรายดูดบาทาเข้ามาหาตัวเองนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถเลือกโจมตีได้นะคือพอเรากดเลือกปุ๊บอย่างสมมุติเราใช้ skill เยาะเย้ยใส่เบียคุยะอย่างเงี้ยเบียคุยะเนี่ยจะสามารถโจมตีตัวเราได้แค่ตัวเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยมันดียังไงมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดบางทีแบบเราปั้นเคนเซมาค่อนข้างอึดๆหนาๆเลยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันตีเราไม่ตายนะครับหรือว่าเราจะยอมสละเคนเซเนี่ยเพื่อให้ตัว damage หรือตัวบางๆหรือตัวที่มีประโยชน์มากกว่าในทีมเราเนี่ยสามารถรอดไปได้เพื่อใช้ skill ใช้ ulti ใน turn ต่อไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ skill เยาะเย้ยตรงนี้นะผมถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆกับทีมอีกหนึ่ง skill เลยนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสถานะทั้งหมดที่ผมได้เอามาให้นะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด สถานะนะครับก็เดี๋ยวรอดู อี พี สอง ว่าจะมีสถานะอะไรเพิ่มเข้ามาอีกบ้างนะพวก debuff พวก buff ต่างๆนะครับใครชอบนะอยากให้ทำรีวิวอีกนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ